นี่มันเหมือนกับ
มันเป็นซากของพวกไอ้
ศพ
พวกไหนพวกไอ้ที่มันเป็นตัวมันชื่ออะไรไม่รู้เราจำไม่ได้ละไอ้ตัวนั้นอะ แบบว่าเป็นกองซาก นะกองซาก จำไม่ได้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรน่าจะปีนขึ้นไปตรงนี้แหละ เดี๋ยว
อืม
นี่เวลา เฮ้ย โดนดูด
โอ้โห
มา
เย่
นี่แหละไอ้ด่านนี้แหละด่านที่แบบว่าโคตรโกงอะปืนของเราจะโกงสุด
อ๋อมันเติมได้
ๆใช่ใช่มันเติมได้ เดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นก่อนจำไม่ได้ฮะเราได้จบแค่ครั้งเดียวเองนะนี่ โดนดูดอีกแล้วโดนดูด โดนดูดไปไหนเนี่ย
โอ้โห ติดนะ
นั่นไอ้ตัวนั้นอะ
โอ้ยแล้ว
นั่น เฮ้ย ยิง
นี่แน่
เดี๋ยว เราต้องรอไอ้นี่มันลงมาหรือเปล่า นี่ไหนเนอะ อ๋อขึ้นมานายมาเลยเดี๋ยวมันจะขึ้น
โอเค
ยืนมาเลยมายืนเลย
ลิฟต์ <laughs>
ลิฟต์ของพวกไอ้พวกนี้
เอเลี่ยน
ใช่เนี่ย ปืนอย่างโกงอะ มาละมีบางตัวโกรธละ
ออกมาเลย
เรื่องทำลายข้าวของนี่ถนัดงานถนัดของพวกเรา
<laughs> ใช่
เอามาอยู่ตรงไหนนี่ เข้ามาละเข้ามาละ นะครับสแปมแบตเตอรี่สแปมแบตเตอรี่
ดนตรีมาแล้ว
โดน ยามโดนประตูหนีบตาย
ฮะ
<laughs> ตกลงมากี่ชั้นแล้วเนี่ย
L
<laughs> ดูความตาย
อ้าว
โดนประตูหนีบตาย
โดนชนตกอะเห็นไหมเมื่อกี้
อ๋อถ้ามันตายถ้าตายทุกคนจะภารกิจโอเวอร์
โอเค
เดี๋ยวเราจะยิงไอ้แผ่นกลมๆระหว่างที่เรายิงแผ่นแล้วก็ยายก็ยิงพวกนั้นไป
โอเค
มันจะเราตายตะกี้แถวแถวนี้นะมันเหมือนว่าจะมีไฟฟ้าช็อตอะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวลงก่อน
อืม
ต้องขอบคุณด็อกนะที่สร้างปืนนี้ขึ้นมา
เย้ไปกัน
ถ้าไม่มีปืนนี้จะตายแน่นอน
อืม
เฮ้ยเป็นปืนของ Black Mesa นี่แหละนี่นักวิทยาศาสตร์ต้องสร้าง ปืนเทพๆนี้ขึ้นมาได้อะ
แล้วผมก็ฆ่าเขาไปแล้ว อุ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมได้แล้ว
โอเคเราเจอหินชาร์จพลัง หินชาร์จพลังอยู่แถวนี้ โอ้โห ไปไหนนะตายเหรอ
แย่แล้วใช่ พี่อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
<laughs> โอเค ถึงยังเนี่ย <laughs> น่าจะถึงแล้วล่ะ
ถึงแล้วถึงละ เกมมาละตะกี้เกมมันเด้ง เกมมันเด้งออก
อ๋อ โอเค พี่ผมเป็นซอมบี้แล้วนะ
นี่มันที่เก็บคอลเลกชันของไอ้พวกนั้น
<laughs> อ๋อนี่มันของจากโลก
ไม่นะ ไม่นะ
อุ้ยนักวิทย์ นักวิทย์ช่วยเขาออกมาได้ไหม
เอาแล้วก็เป็นตัวละครนี้อยู่แล้วนี่วะ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
แต่พวก ไอเทมนี่เก็บมาได้นะ เฮ้ยพิซซ่า พิซซ่า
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 พวกเอเลี่ยนสนใจอาหารมนุษย์ นี่มันรูปอะไร
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
สุนัขมั้ง
เป็นรูปของ รูปหมา
<laughs>
เดี๋ยวนะ นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้โห แถวนี้เปล่งประกาย
โอ้โห
หินไอ หินที่ ชาร์จพลังให้ ชาร์จแบตให้เรา
พวกเอเลี่ยนก็มีถังระเบิดเหมือนมนุษย์เลย
ไอตรงนี้มันแบบว่าจักรวาลนะเนี่ย เครื่องไอเครื่องโฮโลแกรมของพวกเนี้ย
<laughs> อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว ไงมีคนมามีคนมา
อ๋อคนนั้นเหรอ
เออไม่รู้สิไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
แฟนอม แฟนอม เฮ้โล อ้าวมานี่แล้วโอ้โห
แสดงว่ามีคนไอ้ warp มาก่อน มีคน warp มาแล้วก็ไปจุด checkpoint
เราสี่คนไปจัดการบอส
โอ้โหเปลวไฟ เปลวไฟแห่งดวงตาซาวรอน เอา warp ไปแล้ว
มาแล้ว มันออกเสียงว่าอะไรในฮิแลนด์เหรอ ในฮิแลนด์
จัดการเอเกาะมันก่อนนะ ยิงเนี่ย
รับทราบ
เออแต่เสียงละอีกนู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
เย่หมดแล้ว
ยิงหิน โดนหัวเต็มๆโดนหัวคมๆ อยู่กันไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
วิ่งไปรอบๆ
อยู่ไหนกันมาเอาสูตรด้วยเดี๋ยว โอเคกระสุนมาละโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนเลยเนี่ย
ปล่อยชนะก็ช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้มันระเบิดแล้วเหรอ
เออใช่มันจะตายแล้ว มันจะปล่อยพลังขึ้นเต่าแล้ว โอ้ยตายละ
<laughs>
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่นะไม่นะ
แย่แล้ว
อุ้ยไม่นะ หมุนละหมุนละมันหมุนละ
แล้วครับทุกคนช่วยกัน
ยิงหัวยิงหัวตรงหัวหัว
เย้ เอาแย่แล้ว
ชนะละ
แย่แล้ว มันมาชนเรา <laughs> จีแมนช่วยชีวิตเราไว้
จีแม่นี่มันไหนนะ
เอาเขาโดด
Skibidi
เวียดนาม
Toilet อะ
โอ้โห ดูคลื่นกระแทกเลย
โอเคก็ยังถือว่าเป็นฉากจบที่สวยงามกว่า Half-Life 1นะ
Gordon Freeman in the flesh.
เพราะว่า Half-Life 1นี่ว่า <laughs> มันแทบจะไม่มีอะไรเลย
Or rather, in the hazard suit.
อืม
I took the liberty of relieving you of your weapons.
ก็คือตรง นี้ ไม่ได้แปลเป็น ภาษาไทยเหรอมันแบบว่ามัน
Most of them were government
เป็นแบบว่าซับอังกฤษอ่ะ
property. As for the suit,
ฮะ
ใช่
เป็นยังไงนะ
I think you've earned it.
เรากดไปซับไทยนะแต่ตรงนี้มันกลายไปซับอังกฤษไปอ่ะ
อ๋อสงสัยเขายังแปลไม่เสร็จมั้ง
อืมใช่ใช่
นี่มันฉากจาก multiplayer ปะ
ไม่นี่อันนี้ก็ที่ Black Mesa นะ
ฉากที่คนไปกดนิวเคลียร์
เหรอเออก็จำไม่ได้ละ
ทำไมจีแมนไม่พูดอะไรหรอ
ไม่รู้สิ บักหรือเปล่า <laughs> เขาใช้ภาษามืออ่ะต้องอ่านภาษามือเขาอะ
ของพี่พูดไหมอะ <laughs> เราจะเลือกอันไหนดีอะ เราจะเข้า
You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what
สวัสดีคุณ ไม่มีไมค์ใช่ไหมเนี่ย คุณคนเนี้ย
Skibidi Toilet
to do.
อีกคนนึงอ่ะ เนี่ย
If you're interested, just step into the portal and
โอเคไม่มีไมค์
I will take that as a yes.
Skibidi Toilet
Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning.
คุณซอมบี้ ไอ้ตรงนี้แบบว่าไม่มีแปลซับไทยแต่ว่า
Rather an anticlimax after what you've just survived.
กลายเป็นแบบว่าซับอังกฤษ แทนใช่ละ น่าจะยังไม่ได้แปลไม่เสร็จแปลยังไม่จบนะ ไม่นะ
เข้าไหม
เรายังไม่ได้เข้าไปก็เข้าไปแล้ว
Wisely done, Mr.
ไปต่อ Half-Life 2
Freeman. I will see you up ahead.
จบบริบูรณ์
Skibidi Toilet โอ้โหอะไรเนี่ยมือใครเนี่ย
อุ้ยทำไมเรามา
อันนี้คือการซ้อนกันของมือ
<laughs> รวมกัน
เคยจบละ
<laughs>
เป็นการแบบว่าเล่นจบ แบบ <sighs> ลากเลือดเลยนะไอเราสองคนที่ตอนที่ขึ้นลิฟต์อะตายบ่อยเหลือเกิน
ใช่
เนาะอันนี้ก็ มันก็จบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะออกเกมละเดี๋ยวคนอื่นก็จะเล่นด่านไหนก็เดี๋ยวก็เลือกด่านเอานะคือมันมีอยู่ว่า ให้กดตรงเท่ากับอะแล้วก็โหวตด่านได้นะโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ ก็กดโหวตด่านเอาว่าจะเล่นด่านไหน
bye bye ครับ